สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นกับตัวของผมเอง เมื่อประมาณสักสองปีที่ผ่านมานี้เอง ผมชื่อเชษฐ์ครับ อายุ สามสิบห้า ปี อาชีพของผมคือคนขับรถแท็กซี่ รับส่งผู้โดยสารสาธารณะทั่วไปครับ ผมใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ กับภรรยาของผมมานานหลายปีแล้วครับ ภรรยาของผม เธอชื่อแหม่มครับ เธออายุห่างจากผมห้าปี อาชีพของเธอคือเป็นแม่บ้านทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แถวที่ที่พวกเราอาศัยอยู่ ผมกับแหม่ม เราเช่าบ้านหลังหนึ่ง แถบชานเมืองอยู่กันครับ มันเป็นบ้านเช่าไม้สองชั้นเก่าๆ ที่สภาพออกจะดูโทรมๆไปหน่อย แต่มันก็แข็งแรงพอที่จะทำให้ผมกับแหม่ม อาศัยอยู่ด้วยกันไปได้อีกหลายปีครับ เงินที่ผมหามาได้ทั้งหมด ผมก็จะให้แหม่ม เธอเป็นคนเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้สร้างครอบครัวในอนาคต เราสองคนฝันไว้ว่าอยากจะมีบ้านหลังเล็กๆ และมีพื้นที่ไว้ทำกินตอนที่เรากลับไปอยู่บ้านนอกกัน และความฝันนั้น ก็คงจะอีกไม่นานละครับ เพราะตอนนี้พวกเราก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างพอสมควร ชีวิตประจำวันของผมกับแหม่ม ก็ดำเนินไปเรื่อยๆล่ะครับ ทำงานกลับบ้านนอน แล้วก็ตื่นไปทำงาน เป็นอย่างนี้เกือบทุกวัน นอกจากวันไหนที่พวกเราหยุด ก็จะออกไปช้อปปิ้ง เดินห้าง บ้างเป็นบางครั้ง แต่แล้วชีวิตของผมกับแหม่มก็ต้องเปลี่ยนไปครับ เมื่อมีเอกเข้ามาในชีวิต เอกคือเพื่อนของผมเองครับ เราเป็นคนบ้านเดียวกัน เรียนและโตมาด้วยกัน วันหนึ่ง เขาเดินเข้ามาหาผมที่บ้าน พร้อมหิ้วกระเป๋าใบใหญ่มาด้วย เขาบอกผมว่าเขาตกงาน และจะมาขออาศัยอยู่กับผมสักพัก ตอนนี้เขาไม่มีที่ไปแล้ว เงินก็แทบจะไม่มีติดตัว เมื่อเพื่อนลำบาก มีหรือผมจะไม่ช่วยล่ะครับ ผมพาเอกเข้ามาในบ้าน และจัดห้องนอนให้เขาอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนของผมเอง ซึ่งมันว่างอยู่ เมื่อแหม่มกลับมาบ้าน ผมก็แนะนำให้เธอรู้จักกับเอก และบอกเธอว่า เอกจะมาอยู่กับเราสักพัก แหม่มเธอก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ผมกับเอกจึงลงมานั่งดื่มที่โซฟากัน เล่าเรื่องความหลังอย่างสนุกสนาน ส่วนแหม่ม เธอก็ทำกับแกล้มมาให้ มันยิ่งเพิ่มอรรถรสในการดื่มกันคุณเข้าไปอีก คุยกันอยู่นาน ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอกกำลังตกงานอยู่ ผมจึงชวนเขามาขับแท็กซี่ด้วยกัน รถผมก็มีอยู่แล้ว ผมจะขับกะกลางวัน ให้เอกขับกะกลางคืน เอกก็ดูจะสนใจอยู่นะครับ ในความคิดของผม เขาจึงตอบตกลง และหลังจากนั้นมาพวกเราก็ทำตามที่ตกลงกันไว้ครับ ตีห้าของทุกวัน เอกก็จะขับรถกลับมาที่บ้าน แล้วผมก็จะออกไปขับต่อ จนถึงหกโมงเย็น ผมก็จะขับกลับมาเปลี่ยนให้เอกไปขับต่อ เป็นอย่างนี้เกือบทุกวันละครับ จนเวลาผ่านมาถึงสามเดือน วันหนึ่งผมไม่ได้ออกไปขับรถแท็กซี่ เพราะผมไม่ค่อยสบาย เอกก็นอนหลับอยู่บนห้อง เพราะขับรถมาทั้งคืน ส่วนแหม่ม ภรรยาของผม เธอก็ไปทำงานของเธอตามปกติ ผมทานยาแล้วออกมานอนพัก สักพักอาการของผมก็ดีขึ้นครับ ผมจึงเดินออกไปหน้าบ้านเพื่อไปรดน้ำต้นไม้ ไม่นาน ป้านิด ป้าข้างบ้าน แกก็เดินมาหาผม พร้อมหิ้วขนมติดไม้ติดมือมาให้ผมด้วย ป้านิด แกอาศัยอยู่ข้างบ้านผมเองครับ ป้านิดแกอยู่กับหลานสองคน และป้าก็เป็นแม่ค้าขายขนมไทยที่อยู่หน้าปากซอยบ้านของผมเอง ขนมของป้าอร่อยมากเลยครับ ผมชอบไปอุดหนุนแกอยู่บ่อยๆ มันจึงทำให้ผมสนิทกับป้านิดอยู่ไม่น้อยครับ ป้านิดแกเอ่ยทักทายผม และถามว่าวันนี้ผมไม่ไปขับรถแท็กซี่หรอ ผมบอกป้าแกไปว่าผมไม่สบายครับ เลยหยุดหนึ่งวัน แล้วป้าแกก็ชะเง้อมองเข้าไปในบ้าน พร้อมทำท่าทางลุกลี้ลุกลน มีอะไรเหรอครับป้า ผมถามแกไป แกบอกว่าไม่มีอะไร แล้วแกก็หันหลัง กำลังจะเดินกลับบ้าน แต่แล้วแกก็เปลี่ยนใจครับ เดินกลับมาหาผมอีกครั้ง มีอะไรครับป้า มีอะไรก็บอกผมมาเถอะ แกอ้ำอึ้งไปเล็กน้อย แล้วป้าแกก็บอกผมออกมาว่า แกเห็นแหม่มกับเอก ถ้าทำท่าทางเหมือนเป็นแฟนกัน ตอนที่ผมไม่อยู่ ตอนแรกป้าแกก็ไม่อยากบอกผมหรอก แต่แกสงสารผม แกเลยมาบอก ผมไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่ป้านิดพูดมากนักหรอกนะครับ เพราะผมไม่คิดว่าภรรยาที่ดีอย่างแหม่ม กับเพื่อนรักของผมจะทำอะไรแบบนั้น แต่ป้านิด แกก็บอกว่าให้ผมสังเกตดูเอาเอง ถ้าไม่เชื่อ ผมก็เออออไปครับ เพราะผมก็ไม่เชื่อจริงๆนั่นแหละครับ แต่ผมก็ลองมาคิดดูอีกที ว่าเอกก็ทำงานมาสามเดือนแล้ว เงินก็น่าจะพอมีเก็บบ้าง เพราะค่าเช่ารถก็ไม่ต้องจ่าย ค่าเช่าบ้านก็ไม่ต้องจ่าย แล้วทำไมเอกถึงไม่ย้ายออกไปจากบ้านผมสักที ผมคิดซ้ำไปซ้ำมา จนเช้ามืดวันต่อมา เอกก็เอารถกลับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของผม และผมก็ออกไปขับต่อ ผมขับรถออกไปได้ไม่นาน แล้วผมก็เลี้ยวรถกลับมา เพื่อดูพวกเขา ไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อใจพวกเขาทั้งสองคนนะครับ แต่ผมอยากจะพิสูจน์ให้เห็นกับตา ว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรทำนองนั้นจริงๆ ผมจอดรถไว้หน้าปากซอยบ้าน แล้วแอบเดินเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆ ผมแง้มประตูเข้าไป แล้วย่องไปชั้นสองของบ้านที่เป็นห้องนอน ไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังออกมาจากห้อง ผมจึงส่องเข้าไปดูในรูแตกเล็กๆที่ฝาบ้าน ภาพที่ผมเห็น มันทำให้ผมใจแทบสลาย ใช่ครับ มันเป็นจริงอย่างที่ป้านิดว่าจริงๆ ผมเดินออกมาจากบ้านด้วยหัวใจที่ปวดร้าว ผมไม่คิดเลยว่าเพื่อนของผมกับคนที่ผมรักที่สุด จะทำกับผมแบบนี้ได้ลง ผมตัดสินใจรอจนถึงเวลาเย็น แล้วผมก็ขับรถกลับเข้ามาในบ้าน พวกเขาสองคนก็ยังคงทำท่าทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจึงเรียกพวกเขามาคุย เราคุยกันด้วยเหตุและผลครับ เพราะผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ผมบอกพวกเขาว่า ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว และผมก็ขอเลิกกับแหม่มในวันนั้นเลยครับ แหม่มก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับ แล้วเก็บข้าวของออกไปจากบ้านพร้อมกับเอก นี่แหละครับ ผลของการไว้ใจ และตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ไม่เคยไว้ใจใครอีกเลย และผมก็ไม่คิดที่จะมีแฟนอีกแล้ว เพราะผมเจอกับความเจ็บปวด จนผมไม่อยากเจอกับมันอีกครั้ง เรื่องราวของผมก็มีเท่านี้ละครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ เอ บี ด้วยนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ